สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาตอบคำถามของเกษตรกรทางบ้านกันนะคะแล้ววันนี้นะคะผู้ที่จะมาร่วมตอบคำถามกับเรานักวิชาการของบริษัทยูนิไลฟ์พี่นกนิชชาลีปาบูทองค่ะสวัสดีค่ะพี่นกคำถามในวันนี้นะคะพี่นกมาจากเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกทุเรียนค่ะเขาถามเข้ามาว่าจู่ๆนะคะกิ่งทุเรียนนะคะแห้ง
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง กิ่งเป็นประมาณ สองถึงสาม ต้นค่ะพี่นกลักษณะอาการแบบนี้ค่ะเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
จากลักษณะแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าหนอนเจาะกิ่งค่ะหนอนเจาะกิ่งนะคะจะเข้าทำลายทุเรียนได้สองระยะค่ะ
อืม
ถ้าเป็นทุเรียนระยะแตกใบอ่อนออกมานะคะเราจะเห็นว่าใบของพืชเนี่ยมันจะแห้งแล้วก็ตรงยอดเนี่ยก็จะแห้งอยู่สองสามใบ
ค่ะ
แกะเข้าไปในกิ่งเล็กๆเนี่ยก็จะเจอหนอนตัวเล็กนะคะแต่ว่าถ้าเป็นต้นใหญ่นะคะที่ให้ผลผลิตแล้วนะคะจะเห็นว่ากิ่งมันแห้งเนี่ยจะเป็นเฉพาะกิ่งใดกิ่งหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
แล้วมันจะแห้งเข้าไปประมาณสักเมตรหนึ่งนะคะที่รอยของกิ่งเนี่ยก็จะมีรูชัดเจนเลยนะคะเราต้องผ่าเข้าไปดูในเนื้อไม้ก็จะพบว่ามีตัวหนอนสีแดงๆอยู่
อืม แล้วหนอนเจาะกิ่งเนี่ยค่ะสามารถเข้าทำลายได้เฉพาะกิ่งหรือว่าสามารถเข้าทำลายส่วนอื่นของทุเรียนได้ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเป็นหนอนเจาะกิ่งนะคะสามารถทำลายได้ตั้งแต่กิ่งลูกนะคะซึ่งแต่ละรุ่นของมันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับหนอนเจาะผลนะคะสามารถเจาะเข้าไปในผลแล้วไปนอนอยู่ในนั้นได้เลยค่ะ
แล้วแนวทางในการป้องกันกำจัดหนอนเจาะกิ่งในทุเรียนเนี่ยค่ะเราใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนได้บ้างคะ
ค่ะ แนวทางในการป้องกันกำจัดเนื่องจากว่าหนอนตัวนี้มันเป็นหนอนร้ายแรง
ค่ะ
มันเข้าไปอยู่ข้างในสารอะไรก็เข้าไปทำลายมันไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแนะนำผลิตภัณฑ์ที่มีความเฉียบพลันกับแมลงอย่างมากก็คือแนะนำสตั๊กนะคะแมมมอสฟิปเปอร์แล้วก็คอลลิงค่ะในการใช้ก็คือถ้าเป็นสตั๊กเนี่ยเวลาพ่นไปปุ๊บนะคะมันจะโดนทั้งแมลงก็ตายแล้วมันก็จะแทรกซึมอยู่แล้วหนอนมันกำลังกินกิ่งนะคะ
อืม ค่ะ
สารมันจะดูดซึมเข้าไปในกิ่งแล้วก็หนอนก็จะตายอยู่ข้างในแต่ว่าในการทำอย่างที่ว่านะคะเนื่องจากว่าหนอนนะมันมีหลายระยะถ้าหากว่าเป็นระยะตัวหนอนตัวโตเนี่ยเราต้องสังเกตว่าหลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยสิบวันมีหนอนหรือว่ามีรูขุยอยู่ที่กิ่งก้านไหมหรือว่ามียอดแห้งเพิ่มขึ้นไหมถ้ามียอดแห้งเพิ่มเราก็ไปตรวจดูถ้าพบตัวหนอนต้องพ่นซ้ำค่ะหลังจากพ่นไปแล้วนะคะเราก็จะพบว่าอัตราการทำลายของหนอนเนี่ยลดลงแล้วก็ไม่ลามเข้าไปในลูกทำให้ผลของทุเรียนไม่เสียหาย
วิธีการไม่ยากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชมสำหรับการป้องกันกำจัดหนอนเจาะกิ่งในทุเรียน เกษตรกรสามารถนำแนวทางของยูนิไลฟ์ไปปรับใช้ได้เลยนะคะ รับรองเลยว่าปัญหาหนอนเจาะกิ่งหรือหนอนเจาะตามลำต้นจะหมดไปเลยค่ะสำหรับเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่พบปัญหาเกี่ยวกับพืชที่ท่านปลูก สามารถส่งคำถามมาในรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ